สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับเบเบ้เคลียร์ดราม่าโดนวิจารณ์ฉีกขาเล่นโยคะทำภาพพจน์ครูเสียหายนะครับเพราะภาพเหตุการณ์เล่นโยคะ ที่ต้องมีการฉีกแข้งฉีกขา เลยถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ทำให้ภาพ ลักษณ์การเป็นแม่พิมพ์เสียหายไปซะอย่างนั้นสำหรับสาวสวยเบเบ้ทันชนกหรืออาจารย์เบเบ้ที่ล่าสุดมีเป็นประเด็นดราม่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถึงภาพการออกกำลังกายด้วยการเล่นโยคะฉีกขาห้อยโหนแล้วถูกมองว่าไม่เหมาะสมนั้น ล่าสุดได้เจอเจ้าตัวก็ได้เคลียร์พร้อมเปิดใจ ยอมรับคำวิจารณ์ที่หลายคนเห็นว่าไม่เหมาะสมแต่นั่นเป็นการออกกำลังกายผสมศิลปะที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชินก็เป็นไม่เป็นไรครับถ้าถูกติงก็รับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้ว เห็นเหมือนกันค่ะแต่ต้องบอกว่าเป็น ว่าการเป็นอาจารย์ของเราไม่ได้เป็นอาชีพประจำ คือเป็นพาร์ทไทม์ด้วยและเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยไลฟ์สไตล์ของเราปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว และเป็นอาจารย์ด้วยส่วนหนึ่งส่วนในเรื่องกีฬาที่เราชอบตอนนี้ก็คือการเล่นห่วงและกึ่งกึ่งกายกรรมฉะนั้นการแต่งตัวมันก็ต้อง ให้เนื้อเราสัมผัสตรงห่วงมันถึงจะเกาะแน่น คือถ้าใส่แขนยาวขายาวมิดชิดมันจะลื่นและอันตราย คือเราแต่งตัวให้เหมาะกับกีฬานั้นมากกว่า และถ้าเป็นภาพที่พูดถึงก็อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ดูว่า ท่าโพสนั้นมันล่อแหลมหลักๆคือมันเป็นท่าใน ในกีฬาชนิดนั้นและเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อ ถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธ มันอาจจะเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยอาจจะไม่เคยชิน ก็อยากให้เปิดรับค่ะก็ต้องระวังมากขึ้นแหละเข้าใจค่ะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิดที่ต่างกันคนที่คอมเมนต์เข้ามาเขาก็หวังดีถามว่านอยไหมก็มีบางส่วนเข้าใจบางส่วนก็เตือนมาด้วยความหวังดีค่ะเราก็รับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ เบเบ้กล่าวนะครับ